สวยรูปนี้สวย
ดอกเยอะมาก
โอ้ยช่อใหญ่ด้วย ดอกเยอะมาก
และ
โอ้ยดอกสะเดาเขากินใบหรือดอก
กินใบอ่อนๆแล้วก็ดอกฮะ อันนี้สะเดามันนะ
จะมีช่วงหน้านี้ใช่ไหมเดือนมกราคม
ใช่ครับ
นะ จะมี สะเดาออกดอกแล้วก็มี ใบอ่อนนะคะ ทำ น้ำปลาหวานสะเดานะกินกับปลาดุกใช่ไหมคะ กินกับปลาย่างนะ อันนี้เรากินของธรรมชาตินะไม่มีสารพิษนะ ไม่มีการฉีดยานะบำรุงสุขภาพด้วยนะเป็นสมุนไพรเหมือนกันสะเดานะ
นี่ครับ
ดอกสะเดา
เต็มเลยฮะ
ช่อใหญ่เลย ช่อใหญ่เลยนะ
ใหญ่มาก
กินสดๆได้ปะ
ขม
ขมประโยชน์ก็ อาจจะไปทำพวก น้ำหมักนะไล่แมลงได้นะน้ำสะเดาเนี่ย
เหรอครับ
ใช่ใช่
ดอกเยอะมาก
ช่อใหญ่ด้วยดอกเยอะมาก
แล้วก็ยุงเยอะ ยุงตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ระวังระวังยุง ระวังยุง โอ้โห
กัดไม่ปล่อยด้วย
มันเยอะมากนะคะนะ
ทั้งยุงทั้งมดเลยเนี่ย
กว่าจะได้กินสะเดานี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
เสี่ยงไข้เลือดออก
กินสะเดาสดๆอร่อยอร่อย
เสี่ยงเป็นไข้เลือดออก
นะ นะ
เออเออเออแอะ อ้าวติดอยู่ข้างบน นึกว่าจะตกลงมา นี่
สวยรูปนี้สวย สูงเหมือนกันนะ
สูงและต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากนะ นะ โอ้โห ได้มาแล้วนะได้มาแล้วนะ ไหนดูสิ
สะเดาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่สะเดา
โอ้ดอกสะเดา
คนก็พูดกันว่าต้นเนี้ยเป็นต้นสะเดามันอร่อย
เอาต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่มาก
นี่นะ
ได้เยอะเลยนะ
ใช่
เก็บมาหลายเที่ยวยังคะเนี่ย
นี่ครับ เก็บมาที่เดียวเลยวันนี้
วันนี้นะ
ต้นนี้ที่เดียวเลย เดี๋ยวผมไม่ทันใจครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยความสามารถยอดเยี่ยม ดอกสะเดา
เต็มเลยฮะ
ช่อใหญ่เลย ช่อใหญ่เลยนะ ต้นที่หก
เจ็ด อันนี้ต้นที่7
ต้นที่เจ็ดโอ้ต้นที่เจ็ด ต้นที่แปด
เออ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 แอะ อ้าวติดอยู่ข้างบน นึกว่าจะตกลงมา นี่
สวยรูปนี้สวย มีเป็นสิบสิบต้นเลยเนาะใช่ป่ะ
ใช่
ประมาณ10 กว่าต้นอะนะ
10 กว่าต้น
เนาะ